นี่เปิดหน้าจรวดเปิดหน้าจรวด เทคโนโลยีอวกาศ รู้ปะ ไม่เลย อะนี่ อะเทคโนโลยีอวกาศทีนี้อะรู้จักกล้องโทรทัศน์ป่ะ กล้องโทรทัศน์มันใช้ส่องอะไร ส่องวัตถุบนท้องฟ้าเขาจะเรียกว่าดาวเอาไว้ส่องดาวโอเคนะคะกล้องโทรทัศน์ต่อมาดาวเทียมเขาบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่สร้างขึ้นแล้วก็ส่งไป วงโคจรรอบโลก แสดงว่าดาวเทียมมันโคจรรอบอะไร โลกอะทีนี้เพื่อใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆนะคะอย่างเช่นอุตุนิยมวิทยาอุตุนิยมวิทยาเนี่ยมันคืออะไรก็คือ จะใช้ ติดตามเขียนนะ สภาพอากาศค่ะ อืมติดตามสภาพอากาศแล้วก็สื่อสารสำรวจบอกตำแหน่ง GPS ได้นะคะอันนี้จะเป็นดาวเทียม ต่อไปจรวดรู้จักจรวดป่ะจรวด ใช้ขนส่งอุปกรณ์หรือว่ามนุษย์เนี่ยขึ้นอวกาศ โอเคนะ จรวดใช้ขนส่งอุปกรณ์หรือว่าขนส่งมนุษย์เนี่ยขึ้นอวกาศโอเคนะต่อมายานอวกาศ ยานอวกาศใช้ทำอะไร มีนักบินไหม มันมีนักบินแล้วมียานแบบไม่มีนักบินด้วยโอเคนะครับ ต่อไป สัก ผมไม่ติด ไม่เป็นไรครับ ต่อมาสถานีอวกาศสถานีอวกาศเนี่ย เป็นยานอวกาศขนาดใหญ่ ที่มนุษย์อาศัยอยู่ได้ปะ มนุษย์อาศัยอยู่ในนี้หลายเดือนเลยนะคะเขาจะอยู่ในนี้กัน โอเคนะเพื่อปฏิบัติภารกิจเปรียบเสมือนบ้านอะ พอเขาไปทำภารกิจเสร็จปุ๊บเอาจรวดปล่อยขึ้นไปเอายานอวกาศปล่อยปล่อยจากสถานีปุ๊บออกไปทำภารกิจเสร็จแล้วก็กลับมาที่ยานเหมือนเดิมแล้วก็อยู่ในนี้เหมือนเดิม โอเคป่ะโอเคนะต่อมาอะมาดูกระสวยอวกาศกัน มันจะแบ่งเป็นจรวดเชื้อเพลิงค่ะ อันนี้นะจรวดเชื้อเพลิงแข็ง ซึ่งจรวดเชื้อเพลิงเพลิงแข็งเนี่ยมันคือตรงนี้ค่ะ เป็นถังเชื้อเพลิง ตรงนี้นะ โอเคนะ สองอันสองด้านตรงเนี้ยคือจรวดเชื้อเพลิงแข็ง ซึ่งเขาบอกว่ามันจะใช้ได้ในช่วงแรกแล้วก็จะแยกออกจากส่วนที่เหลือ แยกออกพอจรวดขึ้นไปปุ๊บนักบินเขาก็จะปล่อยปล่อยไอ้สองตัวเนี้ยไอ้สองอันเนี้ยที่อยู่ข้างๆเนี่ยออก และไอ้สองอันเนี้ยมันจะมีร่มชูชีพแล้วมันก็จะลอยลงสู่พื้นโลก โอเคป่ะเออ นักบินเขาก็จะกด กดปุ่มปล่อยปล่อยอันนี้ออก พอปล่อยปุ๊บมันหลุดไหมเหลือแต่อันนี้ถูกไหมใช่ไหมเอออันนี้จะมีร่มมาแล้ว ร่มชูชีพแล้วมันก็หลุดลงสู่พื้นโลกโอเคนะต่อมาถังเชื้อเพลิงภายนอก เขาบอกว่าใช้บรรจุเชื้อเพลิงเหลวอันนี้นะคะคือถังเชื้อเพลิงภายนอก คือส่วนที่เป็นสีแดงตรงเนี้ย คือถังเชื้อเพลิงภายนอก โอเคป่ะ อะซึ่งถังเชื้อเพลิงภายนอกเนี่ยมันไม่นำกลับเอามาใช้แล้วนะ ไม่นำกลับเอามาใช้แล้วนะแต่จรวดเชื้อเพลิงตรงเนี้ยสองอันเนี้ยที่เขาปล่อยออกมานำกลับมาใช้ใหม่ได้แต่ตรงเนี้ยถังเชื้อเพลิงอะนำกลับมาใช้ใหม่ไหม ไม่ เขาไม่นำกลับมาใช้ใหม่แล้วค่ะเพราะว่าเหมือนกับมันใช้ไปแล้วเผาไหม้ไปแล้วเขาไม่นำกลับมาใช้แล้วต่อมานะ ยานขนส่งอวกาศก็คือตรงนี้ ตรงนี้แหละในส่วนของยานที่นักบินเนี่ยมันจะอยู่ในเนี้ย เคยเห็นป้าที่เขาส่งหมาส่งอะไรขึ้นไปทดลองอะเนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ย โอเคนะจะอยู่ข้างในมันเป็นยานอวกาศยานขนส่งอวกาศค่ะ ซึ่งมันทำหน้าที่เป็นยานอวกาศห้องทำงานนักบินเนาะแล้วก็นำกลับมาใช้ได้100 ครั้ง โอเคนะ มีอย่างหนึ่งที่ใช้ไม่ได้คืออะไรนะถังเชื้อเพลิงภายนอกเอากลับมาใช้ไม่ได้ที่เหลือสองอันนี้ ก็คือ ตรงข้างๆตรงนี้แล้วก็ตรงเนี้ยนำกลับมาใช้ใหม่ได้ไหมได้สีแดงเอากลับมาใช้ใหม่ได้ไหมไม่ได้โอเคนะ
คือแข่งใช้ได้กี่
อะไรนะครับ
ครั้ง
ก็ใช้ได้จนกว่ามันจะหมดอายุของมันอะ อืม แต่พี่ไม่รู้ว่าอายุของมันอะเท่าไหร่ เออ ต่อมาอะลมฟ้าอากาศภัยธรรมชาติ บรรยากาศคืออะไรบรรยากาศคืออะไร บรรยากาศคืออากาศที่มันห่อหุ้มโลกไว้นะคะอากาศคืออะไรอะ อากาศคืออะไรพวกแก๊สต่างๆใช่ไหม พวกฝุ่นละออง พวกไอน้ำ และอื่นๆรวมกันเป็นอะไร
กันเป็น
อากาศใช่ไหมอะอากาศมันเป็นไงนะห่ออะไรนะ ห่อหุ้มโลกไว้แบบนี้ ห่อหุ้มโลกไว้แบบนี้ปึ๊บ อันนี้คืออากาศที่ห่อหุ้มโลกไว้ นะคะทีนี้ ในส่วนสีเทา ครับ มีคนจะมาสมัครเรียน พี่มนต์อยู่ข้างล่างไหม พี่มนต์ไม่อยู่ข้างล่าง เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะไอที มีคนจะมาสมัครเรียน อีกแล้ว